สวัสดีครับ อัศวินจาก Nac Drone นะครับ ในโอกาสปี 2568 ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ทาง Nac Drone ต้องขอขอบคุณด้วยใจจริงนะครับ กับลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจทาง Nac Drone มาโดยตลอด ในปีที่ผ่านมานะครับ เราภูมิใจกับยอดขายที่เติบโตถึง 650 เครื่องนะครับ ที่เรามียอดขายในปีที่ผ่านมา นี่เป็นผลจากการที่ลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้ความไว้วางใจ Nac Drone มาโดยตลอด และในปี 2568 ที่ถึงนี้นะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้ร่วมงานและก็ได้มอบประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าต่อไปและตลอดไปนะครับ ซึ่งเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่แน่นอนครับ จะต้องเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ต้องขอโอกาสนี้นะครับ ในการอวยพรให้กับลูกค้าทุกท่านได้มีความสุข สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนในปี 2568 ที่จะถึงนี้ครับ ขอบคุณครับ